กลับแล้ว กลับแล้ว
ไอ้วัน ฮะ ไอ้โทรศัพท์พี่มันหายไปไหน แอปโทรศัพท์อะ
แอปอะไรอ่ะ
กลับแล้ว วันหน้ามีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ เนี่ยโยมมัน เนี่ยอาตมาเข้าไปกราบหลวงพ่อเนี่ย ข้างในเนี่ย ข้างในนี่ด้วย
มันจะสีเขียวน่ะ คล้ายๆ กับลายน่ะ ใช่ เออ มันหาย
ฮะ
หายนี่ เมื่อเช้ายังโทร
อยู่นี่
ไหน
สวย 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 สวย
ได้ ได้ ไป ไป
เข้าแล้ว เข้าเรียบร้อยหมดแล้ว
บายบาย มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ ตอนนี้นั่งรถตู้กลับ จะไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ห้องน้ำก็มีทุกมุมเลยเนี่ย
ใช่ มันต้องมีทุกมุมห้องน้ำอะ
เพราะว่าคนมันเยอะไง แล้วเดินไกลไง ไปไม่ทันทำไง ว่าหาไปเนาะ
ต้องมี VIP อะไรก็มาเนี่ย รักษัตริย์ที่ว่ามาตับ
อ๋อ ที่กำลังสร้างนี่ใช่ไหม
เกิดปีฉลู ปีเถาะ ปีเถาะกระต่าย ปีนี้แหละปีเถาะ อาตมาปีมะโรง ด้วยบารมีหลวงพ่อทองคำ บารมีพระธรรมมงคล พัฒนวิธาน ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพ มะเสง มะโรงผ่านมาแล้ว
ถ้ามันเป็นไปตามที่คุณอยาก โลกนี้ก็ไม่มีใครตาย เพราะทุกคนก็อยากมีชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้น เอาละ อย่าทำจิตตก ประเดี๋ยวจะเรียนไม่รู้เรื่อง ฉันยังไม่ตายในวันสองวันนี้หรอกนะ ท่านปลอบใจพระหนุ่ม ถ้าเช่นนั้นผมขอนิมนต์หลวงพ่ออยู่ต่ออีก 17 ปีมานิดนึง คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่ถึงแน่ พระหนุ่มใจห่อเหี่ยวลงอีก ครั้นคิดถึงโยมยาย ความห่วงใย
อ๋อตอนนี้ผมอยู่สุโขทัยครับ ครับ อ๋อพอดีพาโยมมาเที่ยวสุโขทัยครับ หลวงพ่อขอโทษหลวงพ่อก็จะ